แม่นมากอ่ะ
ลูกกลางนะครับ พร้อม มาเลยลูก โอ้โห
อีกแล้ว
พี่ครับ
เรื่องครับ
ลูกสามไม่ต้องยิงลูกนี้ครับ ขอเป็นลูกนี้ลูก
อะไร
ผมว่าความยาก จากระยะนั้นมาถึงตรงนี้ครับน่าจะอารมณ์ประมาณไข่ปลาแซลมอน มาครับ
ดิฉันขอท้าข้างล่างได้ไหมฮะ
ครูเงาะข้างล่าง
เอาข้างล่าง
โอ้โห พี่พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปครับ พร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
ทีมงานครับเชิญครับ
โอ้โห คุณซุปฮะ
ครับ
ทีมงานคุณเริ่มโรคจิตขึ้นทุกวันแล้วผมบอกตรงนะ
ยังไงครับพี่หอยครับ
มันคืออะไรมันคือเอาแป้นบาสมาทำแบบนี้เพื่ออะไร
ตอนนี้น้องจอยกำลังไปที่สุดขอบสตูดิโอครับ โอกาสครั้งที่หนึ่งนะครับ เชิญครับ
มาแล้วและ
เรากำลังจะได้เห็นความสามารถขั้นเทพของน้องกาฟี่กับการยิงปืนหนังสติ๊กซึ่งตำแหน่งที่ยืนอยู่ท้ายสุดของสตูดิโอซึ่งมีระยะทางห่างจากเป้าหมายกว่า ยี่สิบ เมตร
แม่นมากอ่ะ
ลูกกลางนะครับ พร้อม มาเลยลูก โอ้โห
อีกแล้ว
พี่ครับ
เรื่องครับ
ลูกสามไม่ต้องยิงลูกนี้ครับ ขอเป็นลูกนี้ลูก
อะไร
ผมว่าความยาก จากระยะนั้นมาถึงตรงนี้ครับน่าจะอารมณ์ประมาณไข่ปลาแซลมอน
โห
เอาเลยนะครับ
เอาเลยลูก
เลยลูก
ฟี่
ครับ
พี่ซุปให้สามครั้งครับ
ได้ครับ
เอาแบบที่มนุษย์มนาเขาไปเล่นกัน
ครับ
อีน้องเอ้ย
ครับ
มานี้
หลังแป้นพี่หอยหลังแป้นพี่หอยดูหลังแป้น
หลังแป้น
ดูดีๆนะครับ
หลังแป้นหลังแป้น
ดูดีๆอ่ะดูดีๆ
ขอไปหน้ากรรมการ
อ่าจากมุมนี้มุมนี้มุมนี้
แถวแถวกรรมการ ให้ครูเงาะให้พี่นุ้ยเห็นชัดๆพร้อม มาครับ โอ้
ดิฉันขอท้าข้างล่างได้ไหมฮะ
ครูเงาะออกข้างล่าง
เอาข้างล่าง
โอ้โห พี่พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปครับ ตอนนี้น้องจอยกำลังไปที่สุดขอบสตูดิโอครับ
ทำไมมันดูวิถีดิฉันยังไงไม่รู้
เด็กคนนี้มีทักษะความแม่นยำในการควบคุมลูกตะกร้อ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราต้องท้าทายเขาด้วยโจทย์ที่เขาไม่เคยเจอมาก่อน
เอาโอเคอันแรกแม่น
ครับ
เพราะมันมีแอเรียอยู่ตรงนู้นแต่ถ้าเกิด
ครับ
ตตรงตรงนี้ไม่แม่นขึ้นมาล่ะ
เนี่ย
สมมตินะสมมติเฉยสมมติเฉย
อันนี้เฉียวอย่างนี้เลยเฉียวถากลงไปเลย
เอางี้เอางี้พี่ พี่อยู่ด้วย กับขอโทษกรรมการแทนน้องตะกร้อจะข้ามมานิดนึง
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะครับขออนุญาต
ไอ้ข้ามไม่ต้องขอโทษ
ครับ
เก็บไว้ขอโทษตอนไม่ข้ามแล้วกัน
ให้ตะกร้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวจอยหนูคิดว่ามันจะมีวิถีตกใส่กรรมการไหมลูก
อาจจะค่ะ
โอ้โห แยกย้ายแยกย้าย
โอ้ เราเป็นครูแล้ว
อะไรก็
จอย
เราต้องใจถึงนี่
ไม่เคยให้กำลังใจเราเลย
เอาไม่เป็นไรลูกเพื่อนลูกลูกมาเอา
จอยลูกโอกาสสามครั้งนะครับ
ค่ะ
พร้อมนะครับ โอกาสครั้งที่หนึ่งนะครับ เชิญครับ
มาแล้วและ
เฮ้ย ครั้งแรกชนขอบชนขอบ
หูย
มันขนาดนี้เลยเหรอ
ใกล้มากอะลูก
โอกาสครั้งที่สองนะลูก
ค่ะ
พร้อม ไปครับ โอ้ย
สองครั้งนะ
ลูกนี้ดีลูกลูกนี้ดีครับ โอกาสสุดท้ายครับ ท่านผู้ชมครับเสียงปรบมือครับ
สู้เพื่อแม่สู้เพื่อแม่ เพื่อแม่เพื่อแม่ลูก
จอยลูก แม่เชียร์อยู่ครับ พร้อม ไปครับ
สวบ
สุดยอดสุดยอดที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ